มองนี้บ่ได้ถ่ายเมื่อกี้เลยครับ หาตัวซ่อนครับ นี่เป็นได้อยู่บ่ หาตัวซ่อนครับเมื่อกี้ตีมาจากไหนเลย ครับบ่อยู่ ไปเป็นแนวนี้ ไปอยู่เป็นแนวนี้ อยู่เป็นแนวนี้ กัดหาตัวซ่อนครับ โอ้ยหยังวะ ตั้งวิดีโอไทยเป็นแนวนี้สิ อุ้ย ที่ตีลงตับเอาตับเอาก็ได้ไทย ที่เรียกว่าถึงไทยมันล่มครับ ตับอะไรก็ได้ไทย มึงดู งับยังไง โอเคครับ ที่หาตัวซ่อนครับ อย่างวะ ตั้งกล้องเป็นแนวนี้วะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด ลมแห้งครับ เรื่องบัวทายว่าหันนี่ เกือบกัด กัดดีตั้งหาก เบิ่งเอาบัก หางลงลงก่อน เก็บสายบ่ค่อยได้ครับลมแห้ง โอ้ย ตาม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  โอ้ เร็ว เดี๋ยวลองเอาเหยื่อปากตีบ้างครับ ใส่เหยื่อปากบ้างครับ กัดครับ แสดงว่าปลากินผิวน้ำครับปลากินอยู่กลางบ่ได้อยู่กลางน้ำครับ บ่ได้อยู่ลึกครับ ตีปั๊บก็กัดเลย ว่าหางนกยูงก็ตีซ้ำตีผิวน้ำครับ ยับนิดหน่อยครับเดี๋ยวปลามันเคลื่อนยับตัว หกตัวแล้วครับ ตีมองเบิ้ง เป็นถนนน้ำ เป็นทางถนนน้ำท่วมนะครับ โอ้ย เฮ้ยปลาจะยับครับ เฮ็ดถนนน้ำท่วมครับตรงนี้ ได้ตีขางน้ำถนนตรงร่องร่องน้ำนะครับ หกตัวครับ เมื่อกี้หกตัวครับ ว่ามันหาตัวว่าแม่นหกตัว โอ้ยติดตัว เพื่อติดตัวคือกัน เห็นล่ะ อ้าวอ้าว อ้าว รุดสมบ่ อ้าว เอ้า ว่ามันสิรุดง่ายบ่แม่นตัวฟังคักปานนั้น คือปลาแม่กู ว้าเขาคักเขาเนี่ยแท้ อืม นะ ให้น้องเลาะปลาครับบัดนี้ ไปทางใดเนาะ จั่งใดน้อจั่งสิได้กล้องดีดีน้อ ขาดเบ็ด มันสิว่าปลากินเบ็ดตัวอีกละ กัดบ่ถืกก็ว่ากัดถึก ปลาบ่ไล่ก็ว่าปลาไล่ คือมีกล้องจับเลยครับ ฟังเสียงลมครับฟังเสียงลมครับ เว้าออกเลยครับลมแรงอีหลี แรงคักครับ เสียงลมครับ พัดไอ้ปลายไผ่แห้งครับดัง <laughs> แต่มันยังคืนบ่เป็นตาอยู่ครับ อู้โดน โดนโดน เอื้อ แล้วครับ อืม โอ้ยไม่โดน โอ้ยอะ ไม่โอ้ยตามมาถึงอีก ตามมาถึงเรือเลยแต่มันไม่กัดถึงเบ็ดถึงเบ็ดถึงเบ็ด ไปแล้วหายจ้อย ว้า หาเอ้ย ผมก็บ่เศร้าจักเทื่อ ดีกันครับบ่แดดแต่ว่า ตีเบ็ดยากครับเรือบ่จอด โอ้ยเรียบร้อย โดน เดิน โอ้ยโดนโอ้ยหลุด โอ้ย เฮ้ย ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆครับบัด ไปแล้ว เป็นผมนี่คือ ให้เบิ่งสดๆเลยครับว่าผมตีได้อีหลีครับบ่แม่นว่า ตัดต่อเอา ผมก็บ่มักตัดต่อแต่ว่าหั้น ต่ออยู่ครับต่อเอาคลิปสองคลิปมาต่อกันให้มันยาวขึ้นจั่งซี้ครับ แต่ว่า ตกคือตกจริงครับ ว่านานได้ก็นานได้อีหลีนะครับบ่แม่นว่า ตกปลา ตีกินตีกินนั่น นั่นคือตัดวิดีโอครับนี่ผมบ่ได้ตัดครับ ผมจะลงให้เต็มคลิปเต็มคลิปเลย ตอนนี้คือลมแห้งครับ อุปสรรคคือลมครับ เต็ม ไม่ ไผ่ครับต้น มาไก่ผัดรุด ข้างนอกมันลงแห้ง บ่มากอะ นี่มันตี อยู่ในมุงเดียวมันก็บ่กินครับปลา ต้องเลาะหาครับ โอ้ยโดน ไปเรื่อยๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้โอ้ย โอ้ยโดน อ่าเม็ดขาขา ไป แวบ ขั้นคักแต่เนาะ กับงาไฟเนาะ อิหยังล่ะ มาป่า หอบแหมา ติดหยังล่ะบัดเรือคือบ่ เรือคือบ่ไป ติดสมอหางเรือ แถวนี้มันจะเป็นเนินเกาะครับ เนินเกาะ น้ำกำลังลด เป็นเกาะ โอเคนะครับ เบิ่งคลิปต่อไปครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ